สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองเกมเมอร์ iOS ไทยนะครับคุณผู้ชม ในวันนี้ครับผมก็อยู่กับเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Break Out Chapter หนึ่ง นะครับคุณผู้ชม เกมนี้เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องที่ผมจะมาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับคุณผู้ชม โดยครั้งนี้ครับก็ผมจะไม่ใช้ตัวช่วยของแบบในเพชรเพลินแบบ เป็น perk นะครับคุณผู้ชม ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปนะครับคุณผู้ชม Break Out ให้เสียงภาษาไทยโดย Gamer iOS ไทย อันนี้ cutscene เปิดมารถตู้ อันนี้เขาเรียกว่าบัสรถบัสนะครับ อันนี้ลืมบอกไปรถบัสประจำทาง โรงเรียน ตรงนี้มีโรงเรียน โอเค ชื่อโรงเรียนว่า High Studio School ครับ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีตอนเช้าเด็กๆ อันนี้เรียนง่ายมิสเตอร์ฮอปนะ ฉันเป็นผอมิสเตอร์ เฮฟนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การเรียนครั้งแรกของในโรงเรียน อันนี้ผมจะแปลให้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ แล้วนักเรียนเรียนเกี่ยวกับแนวอะไรหรอครับ อันแรกขออ่านประวัติก่อน อันแรกคือแบบนักฟิตฟิตกล้าม และอันที่สองอันที่สองก็คือแบบเรียนใน เรียนเคมีนะครับ ผมจะเลือกอันแรกเลย ฟิตกล้าม โอ้ ผมเป็นนักฟิตกล้ามครับ อันนี้ตัวละครผมนะครับ โอ้ โอ้ ช่าง ยอดเยี่ยมขนาดนี้ เอาละ ตั้งแต่ ตั้งแต่บัดนี้ ก็สำรวจ นักเรียนสำรวจในโรงเรียนได้เลย เขาบอกว่า แต่ สำรวจหาห้องเรียนด้วยนะ โอเคประมาณนี้ก็อย่าลืมสำรวจในห้องเรียนด้วย ภารกิจสำรวจในห้องเรียน ในอันนี้คือแบบ สังเกตข้างฝาขวามันจะเป็นห้องใช่ไหมอันเดียวผมจะดูซิว่ามีอะไรบ้าง ห้องนี้อะไรบ้างเนี่ย ขอดูเช็ค อันนี้เป็นห้องพละ อันนี้เขาบอกว่าอะไรนะเฮ้ยพวกก่อนที่จะเริ่มคลาสอะเราสามารถซื้อ shop ได้ เพื่อซื้อ perk เพื่อเอาชีวิตรอด อันนี้เป็นตัวเหมือนเป็น เอ ไอ นะ อันนี้ห้อง มันคือห้องปฐมพยาบาลนะครับ อันนี้อ่านแปลให้ง่ายๆ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยแบบบังบังบังเฮ้ย ดูดูข้อมูลประวัติผมก่อน ผมเก่งเรื่อง คณิต A A เคมี A บวก อังกฤษ B ประวัติศาสตร์ B ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยทอมมี่ ตรงนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวตรงนี้ใช่ไหมคือ ยิมนาสติกก็คือห้องแบบลงยิมนะครับ เพาะกาย ถามว่าอันนี้สาเหตุที่ผมเลือก แนวนี้ก็เพราะอะไรก็คือเป็นตัวละครผู้ชายนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครผู้หญิงก็ปุ๊บไปเลือกสามารถเลือกของเคมีได้เลย ตอนนี้ห้องเรียนกำลังจะเปิดแล้ว สำหรับคนที่เป็นโรงเรียนไปที่ห้องโรงยิม นะผมตามส่วนคนที่ไป เรียนเกี่ยวกับแนวใช้แบบ ฝึกทักษะเรียนเกี่ยวกับแนวเคมี อย่าสายล่ะ ได้เลย ไปที่โรงยิม โอเค ตอนนี้ ชื่ออะไรเนี่ย The Smasher ชื่อชื่อไอ้นี่คนเล่นนะครับคงไม่ใช่ เอ ไอ นะ อันนี้มีที่เล่นอะไรไหมขอลองสามารถสามารถเล่นได้เปล่าขอลองดูก่อน ลองกดไม่ได้ เอาเราต้องรออาจารย์มาก่อน เอาละอันนี้สำหรับผู้ชายนะ เขาบอกว่าโอ้โค้ช ว่าโอ้สวัสดีตอนเช้า แล้วก็เข้าสู่การเรียน และตอนนี้ก็ถึงเวลาจะเริ่มต้นใหม่แล้ว พร้อมที่จะฟิตร่างกายอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เรามีที่ยกน้ำหนัก สามารถ ทำทดสอบได้เลยเมื่อถ้าคุณทำได้ เขาบอกว่า เราจะเราจะได้รับประสบการณ์ประมาณนั้นสั้นๆนะ แล้วก็เรามีแบบ ฟิตร่างกายจากแบบ ออกกำลังกายทางขาด้วย มีพวกเรามีทั้งดัมเบลยกได้ และ สุดท้ายนี้เราก็ ก็จะบอกว่าขอให้สนุกการออกฟิตร่างกาย ร่างกายตัวเอง แล้วก็รู้สึก แล้วก็ทำตามตัวตามสบายในห้องได้เลย กดปุ่ม ค้างไว้เพื่อเป็นการ แบบออกกำลังกาย โอเคเฮ้ยมีออกกำลังกายด้วยอันนี้เริ่มจากอันดับแรกเลยยกน้ำหนัก อันนี้อะไรบ้าง อันนี้ยก ด้วยมืออึ๊บอือหือเอาต้องกดค้างนั่นแหละผมไม่รู้ว่ายกค้างมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณผู้ชมยกกดค้างนั่นแหละอันนี้ผมเล่นในมือถือนะครับสำหรับใครที่เล่นในคอมนี่ก็แบบอีกแบบนึงครับถามว่าแบบยกแบบ คิดดูแบบสภาพผมแบบกำลังฝึกวิชานะก็เลยแบบออกกำลังกายบ้างอันนี้ก็ต้องโอ้ ตอนนี้ห้องเรียน เรียนแบบ หมดคาบแล้ว เอาละ ตอนนี้ นักเรียนสามารถออกไปกินข้าวได้เลยช่วงกลางวันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผม <laughs> ผมผมแบบถือแล้วมันดัมเบลอยู่ <laughs> เออ ติดบั๊กปะเนี่ย อันนี้ผมไม่รู้นะเอาละอาหารพักเที่ยงทุกคนนักเรียนไปที่ โรงอาหารได้เลย แต่ดู ดู <laughs> <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวคือผมเหมือนเอาเอากาวเอาช้างติดมืออย่างนี้นะโอ้บอกได้เลย แบบนี้เดินแบบแทบสโลว์แน่ๆโอ้ เอ้ยใครก็ได้เอาเทปเอาออกดิ <laughs> อันนี้มันไปเองเนี่ยนี่เดินสดๆเลยเนี่ยดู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 มือ <laughs> บั๊กนี่คือบั๊กดัมเบลติดมือ <laughs> เออโอ้ยเอาเอาเลือดเอาห้าสิบเปอร์เซ็นต์เฉยเอาถึงเวลากินข้าวแล้วในวันนี้เรามีอาหารเสิร์ฟมีเบอร์เกอร์ และเฟรนช์ฟรายทอด อาหารก็อยู่เต็มตรงตรงกลางแล้วก็หยิบอย่างละชิ้นอย่าลืมอย่าลืมดื่มน้ำด้วยล่ะ ก็ทานให้อร่อยนะครับ ก็ประมาณนี้บทพูดแล้วตอนนี้รู้สึกว่า เหลือสองคนอีก เออ <laughs> โอเคเรากดเลือกเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย ตามสั่ง กับ นี่ขึ้นมา เอาละ ขอดีเลยผมจะต้องทานอะไรดีมีเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายกับน้ำ ตอนนี้ก็สองคนก็กินเลขสองแล้วกันง่ายดี งำ อึบอึบกินทานอร่อย อ่าสดชื่นแล้วดูดัมเบลติดมือใครมันจะกินได้ไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ถ้า reset ก็ไม่ได้ดูดู เฮ้ยดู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  ดัมเบลติดมือติดกาวตาช้างอีกเฮ้ยดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำก่อนโอเคลืนคอหน่อย อ่า สดชื่นเบอร์เกอร์ อ่าเขาอย่างชัว แล้วทีนี้ดูมือ <laughs> ติด คาซิน อ่าอาจารย์สวัสดีทุกคน ทานอิ่มกันไหม อ่ามันอร่อยครับก็อิ่มสิครับก็อร่อย ประมาณนั้นเจม โอ้ดีใจที่ตอบ ดีใจที่ได้ตอบนะครับ แล้ววันนี้จะมีแขกเดี๋ยว เขาบอกว่าอะไรเนี่ยวันนี้มีห้อง ไม่ <laughs> รู้ดิฉัน ฉันชื่อมิสเตอร์คายและฉันก็เป็นอาจารย์สอนเคมีวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษ ให้กับนักเรียนให้ให้ดูให้ฟังนะ อ่า เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยนั่นอะไรนะ โอ้ไม่ โอ้ อะไรครับคุณครู หนูมันคงคงไปแทะเจาะเสาไฟแน่ๆเลยแต่แต่มันโอเคทุกคน ไฟฟ้า พลังงานกลับมาใช้ตอนงานนี้ได้แล้ว พิว <laughs> ใช่วันนี้ผมจะพากย์เสียงแบบตามแบบ แบบตามตัวละครแบบเพนเพนะแต่ก็ตาม ทุกเขาบอกว่าทุกคนไปที่ห้องประชุม เพื่อเพื่อเป็นการ ไปการตามแบบไม่ ไป เชิญเชิญแขก ผู้มาเยือน โอเคตาม <laughs> ผมหาตอนดูดูมือติดมือ <laughs> ผมไม่น่าแบบเอามาติดมือเล่นๆเลย นี่คือบั๊กอีกบันหนึ่งที่แบบมัน <laughs> สุดหาแล้วนี่นี่คือหาที่สุดแล้วเนี่ยดูดิ ยินดีต้อนรับสู่ห้องประชุม ห้องประชุมนะครับอันนี้คือห้องประชุม แล้วนักเรียนสามารถหาที่นั่งกันได้เลยนะจ๊ะ โอเค <laughs> ผมเรียกตามงั้นเลย นั่งที่นั่ง เฮ้ยเพื่อนไปหาที่นั่ง โอ้โหดูวิธีการนั่ง นั่งเหมือนกับคิดดูสภาพในโควิดก็ต้องมีเว้นระยะห่างบ้างนะครับอันนี้ก็ รักษาตัวเองนะครับสภาพที่ไปที่ต่าง ต่างพื้นที่ สวัสดีตอนบ่ายนักเรียนทุกคน ฉันชื่อเมสัน อ่าตามหัวชื่อเลย และฉันก็เป็นเป็นนักเรียนที่เคยเรียนโรงเรียนตรงนี้มาก่อนเคยเรียนที่นี่มาก่อน เหมือนกับพวกนักเรียนน้องๆหนูๆนะครับ อ่าประมาณนั้นประมาณนั้น โอ้ไฟดับ เฮ้ย อาก <laughs> โอ้ไม่ไม่อีกแล้ว เอาแล้วไฟดับ พวกเรากลัวเกิดอะไร เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เฮ้ยมาใจเย็นทุกคน หาเครื่องปั่นไฟ ก่อน เราต้องกลับไปเปิด ไฟอีกครั้ง วิ่งไปที่ล็อกเกอร์ แล้วไปเอาหยิบอาวุธขึ้นมา จากนั้นนายจากนั้นนักเรียนก็ไปที่ ไปที่ลังหมูบน power box เอาละตรงนี้เป๊ะ perfect นี่ไง ที่มา เออ ถ้าเกิดปรากฏ โอเคกดนี้ได้ <laughs> ยินดียินโอเคเก่งมากนายส้ม หรือจะเรียกว่าพีส้มแล้วกัน <laughs> โอเคมันต้องแปลกใจ เอาละตอนนี้พลังกลับมาเรียบร้อยแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ผมพลังแบบไม่ดิคนเล่นก็เหลือสองคน อ้าวโอเค แทบแบบมองไม่ทันเฮ้ยฉันมีอะไรจะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีของเซอร์ไพรส์ด้วยเหรอ ส่วนนี้คืออะไร ห้องแกะนี่เองโอเค ตามไป ตามเส้นทางไปมาตรงจุดตรงนี้ใช่ไหม เป๊ะ perfect แล้วไงต่อ หืม เฮ้ย อาจริงดิ เฮ้ยแกเป็นใครวะเนี่ย อือหือ เหมือนโดนพันหลอนด้วยภาพหลอนโอ้ย เอาเอาขับไป เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็บินโอเคสถาน เฮ้ยนั่นเกิดอะไรขึ้นน่ะ ผู้หญิงเขาตอบถาม ทำไมกันทำไมประตูตรงข้างหน้ามันถึงเปิดไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ครับ เออเฮ้ย ใครวะเนี่ย เอา มิสคาคินใช่ไหม เอา เฮ้ย เอาจริงดิ ฮ่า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 แกติดฉันติดกับแกแล้ว ฮะ คุณมิส คายเหรอ ฉันไม่ใช่อาจารย์ ฉันน่ะเป็นจอมมารต่างหากล่ะ แต่ทำไมล่ะ ผู้หญิงเขาตอบถาม ฉันต้องการกินนักเรียนเพื่อ ความอยู่รอด ฮ่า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  แล้วไงต่อ มาดิ boss fight โอ้โหแกโฮโหแกนี่โอ้ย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 โอ้โหโหนี่แกนี่โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไร อึ๊บฟาดไปเฮ้ยโอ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 ้โหเฮ้ยแกเป็นตัวอะไรวะเนี่ยมาจังหวะนี้ผมมีเอ้ยอ่า รอชาร์จรอชาร์จโอ้ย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 โอ้โห มา ได้เวลา combat แล้ว อ่ะชาร์จเหรอรอชาร์จเหรอ ชาร์จ โอ้โหเออโอ้ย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 แกเป็นจามพนมเหรอแกเป็นจ่าพนมเหรอ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตีแล้วโดนตีแล้วเอ้าคุณผู้หญิงแกฆ่าทำอะไรฮะ มาดิโอ้ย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 นี่นี่นี่เอาดิเอาดิหลบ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 ฮะดิ มาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยแลกกันตีอีกฮะใจเย็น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 รอรอมันชาร์จก่อนรอมันชาร์จก่อน จังหวะนี้ตีลังกานี่ตีลังกาดิขามเหยียบหัวเลย อึ๊บโอ้ยโอ้ย อึ๊ตีฟาดตีห้าบวกลบห้าลบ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  เป็นผมจะใช้พลังแบบสุดยอดอือตายซะนี่อันนี้ลบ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 แน่จริงยกไปตัดโอ้ยนี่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 มึนงงเหรอฮะ มาดิ วับปั๊บหลบนี่หลบหลบแบบดิจิตอลฮะดิ เอองงดิอึ๊บ เตะเตะหลบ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 ดิหลบหลบ มา come on come on come on เจ้า come on จอมานจอมานตีนไปนั่นนั่นนั่นแหลกโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหลือเหลือครึ่งหนึ่งแล้วจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับเลือดเหลือน้อยแล้วครับ แบบแบบนี่การต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งแบบดุเดือดฮะ ตีตีตีเออเอาดิ เออเออเออ ฮึบปิงมาดิมาดิ มาดิ มาดิ เหลือเหลือน้อยได้เหลือเหลือน้อยได้จังหวะนี้บักนี่ตีแบบตึงตอนหนึ่งนี่ เออ come on come on วับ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 อืม ตีต่อยต่อยอื้อเออ ฮะ แกไม่มีสิทธิ์ ที่จะมาอยู่ในโรงเรียนของฉัน เออตายตายอือตาย เออโอ้ยโอ้ยโอ้โหเกือบตายสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รอรอก่อนรอก่อนรอก่อน โอ้ยเลือดเหลือเท่ากันแล้ว สูสีเหลือกัน เอเจอมัดนี่เจอ หมัดกระบองซะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนี่ เจอคมแฝก กระบองกับนี่โอ้ยโอ้ยโอ้โหเป็นการตีแบบวนๆโอ้ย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 แหน่เฮ้ยมัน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 โอ้ยโอ้ยมัน เออโอ้ยโอ้ยหลบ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 โอ้ยโอ้ยหลบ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  อ่ะอ่ะรอชาร์จอย่างงี้รอชาร์จอือ ถอยกลับ วับวับวับหลบจังหวะนี้มาดิอือก็มาดิครับ ก็มาดิครับอืมก็มาดิครับโอ้ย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  ก็มาดิครับนี่ ตาย หลบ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 ซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาอือหือ come on girl game over ฮะ ตายซะจอมาน เฮ้ย เหนื่อย โอ้ โอ้ โอ้โห achievement Devil Slayer นักล่าอสูรเฮ้ย เรากำจัด จอมมารปีศาจแล้ว เย้ มีค่าคนเดียวนะ รอสักครู่ เจ้าหนู ทุกอย่างโอเคไหม ไม่โอเคเลยเลื่อนเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้าอาจารย์ใหญ่ ออฟเหรอ โอ้โห ฉันไม่สามารถเปิดประตูได้ เขาเขาล็อกจากข้างในนะ ใช่ มันเป็นฝีมือของอาจารย์จอมัน มันถูกปิดล้อมหมดเลย เราไม่สามารถออกไปจากข้างนอกนี้ได้ เราติดกับที่นี่ โอ้โห อ้าว จอมมันเป็นปีศาจเหรอ อาจารย์คิดเนี้ยเหรอ โอม โอ้ เยี่ยมเลย ตอนนี้ ทุกอย่างจงใจเย็นไว้นักเรียน นายหา นายหาทางขึ้น จากชั้นดาดฟ้า ออกจากที่นี่ได้ Achievement เฮ้ย Happy Ending เบิร์ด โอ้โห นิวโห ขึ้นอาชีพรัวๆเลย เอาละ ก่อนอื่นเลยเราต้องไปขึ้นทางขึ้นก่อน เราต้องหาทางขึ้นแล้ว เราต้องหาทางขึ้นแล้ว เพลงเพลงระทึกมากเพลงระทึกมากไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ โอ้ย เดินเป็นกิจชโลโอ้ย การต่อสู้ที่ยังยังเหนื่อยจริงๆเอาละไปที่ดาดฟ้าใช่ไหม ปึ๊บโอ้ยก็ยังชั่ว เฮ้ย <coughs> โอ้ย เหนื่อยจนติดคอโอ้ย เฮ้ย โชคดี เอาละหาเชือกและไต่ลงมา ดีเลยโอเครู้สึกว่ามีทางอ้อมขึ้นมา เขาบอกว่าไปเจอที่รถ รถบัสได้เลย ได้เลยหาเชือก เยี่ยมมากนายส้ม โอเค <laughs> เรียกนายส้มเลยโอเคนี่มันคือตัวละครเองนะครับจะเรียกว่าตัวละครใครก็ได้นะครับเอาละตอนนี้ปีนไต่เชือกลงมา และเจอกันข้างใน รถบัส อ้าว cutscene อ้าว <laughs> คืออยู่เทนี้เหรอผมไม่รู้เลยนะเนี่ย อ้าว cutscene นี้ สมมุติว่าแบบอ่ะ <laughs> หัวเราะอะไร เราพวกเราจะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ เออเมื่อกี้ผมได้ฉากจบแบบ happy ending เหรอ เอออะไรเนี่ย to be continue ติดตามตอนต่อไปอ้าวจบพอดี yes โอ้โหสุดยอด ผมชนะเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห เอาละ ก็ถือว่ามีแค่นี้นะครับผู้ชมหากก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะครับผู้ชมหากมีคำพูดคำจาไม่สุภาพในคลิปนี้ผมต้องขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก่อนจะจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอลาตัวไปก่อนนะครับ และเอาไว้เจอกับในคลิปต่อไปครับผมว่าจะเป็นเนื้อเรื่องแบบในในใน Roblox นะครับสวัสดีครับ